โอ้ยเมื่อยขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ขี่เว็บไปขอพรวัดทั้ง 9 แห่งทุกภาคของประเทศไทยให้กับสติ๊กเกอร์รุ่นแรกของบอลพาเที่ยวโดยมีอุปกรณ์ไอทีของอาซากิไม่ว่าจะเป็น power bank และหูฟังมาใช้ในระหว่างการเดินทางโดยในคลิปนี้เป็นวัดที่ 7 มากันที่นี่ครับวัดพระธาตุพนมระยะทางห่างนนทบุรี700 โลมาดูกันนะครับว่าบอลจะขับขี่กี่ชั่วโมงจะมาถึงกี่ทุ่มจะได้เจอที่เที่ยวอะไรสวยงามบ้างไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปเดินทางกันไปลุย7 วัดแล้วจ้าเหลืออีก2 วัดนะก็จะทำพิธีครบแล้วครับผม ก็ตระเวนขอพรนะครับให้กับสติกเกอร์รุ่นแรกของบอลพาเที่ยวนะ6 วัดแล้ววันนี้เป็นวัดที่ 7 นะครับเพื่อหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูอัปเดตก่อนหน้านี้ฮะตอนนี้บอลได้ทำสติกเกอร์รุ่นแรกของบอลนะฮะที่ไม่เคยมีสติกเกอร์แจกให้ FC มาก่อนนะครับชื่อว่ารุ่นขับขี่ปลอดภัยเพราะว่ามียันของหลวงพ่อกวยด้วยบอลก็ใส่ใจเต็มที่ไม่ว่าการออกแบบนะครับแล้วก็อยากเอาสติกเกอร์เนี่ยฮะไปขอพรกับวัดศักดิ์สิทธิ์วัดดังทุกภาคของประเทศไทยนะอยากให้เป็นสิ่งย้ำเตือนใจในการมีสติในการขับขี่อยากให้ทุกคนได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยซึ่งบอลตั้งใจจะไป9 วัดทุกภาคของประเทศไทยเลยฮะไปมาแล้วภาคใต้ภาคเหนือนะครับภาคตะวันตกภาคกลางวันนี้บอลจะเดินทางไปอีกหนึ่งวัดดังอายุกว่าพันปีเป็นที่เคารพศรัทธานะครับของชาวอีสานและชาวไทยนะครับนั่นก็คือวัดพระธาตุนครพนมนั่นเองฮะอยู่ห่าง700 โลและตอนนี้9 โมงเช้าแล้วฮะแล้วก็มาดูกันว่าเราจะได้เจอเรื่องราวอะไรในระหว่างการหวดตุนเหล็ก700 โลจะถึงนะครับกี่ทุ่มจะได้เจอที่เที่ยวอะไรสวยงามหรือเปล่านะและการขอพรให้สติกเกอร์ครั้งนี้จะเป็นยังไงบ้างอ้อบอกไว้ก่อนนะไม่ได้เอามาขายแจกให้ฟรีและสำหรับเพื่อน FC ที่นับถือคริสต์อิสลามบอลจะมีแบบวงกลมอันนั้นไม่มียันและไม่ผ่านพิธีใดๆนะครับหลังจากขอพรเสร็จ9 วัดน่าจะปลายเดือนกุมภาเนี่ยครับเจอบอลรับได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าหากไม่เจอบอลเจอตัวยากไปรับได้ที่ร้านไรเดอร์89นะครับทั้ง7 สาขานะเพราะว่าตอนนี้บอลเป็น partner กับร้านไรเดอร์89โดยเฉพาะสาขาบางบัวทองเนี่ยบอลอยู่ทุกเสาร์อาทิตย์แวะมารับได้เลยอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงฮะน่าจะถึงค่ำแล้วฮะทุกคนแต่ว่าจะค่ำกี่ทุ่มว่าแล้วไปครับไปลุยกันฮะขอพรให้กับสติกเกอร์รุ่นแรกของบอลพาเที่ยวกันเฮ้ยอย่าเพิ่งตาย 200,000 โลแล้วทุกคนเดี๋ยวเมษายนนี้จะพาไปลุยเอเวอเรสต์ส่งท้ายนะทริปสุดท้ายของเว็บบึกบึนไปฮะลุย อยู่นนทบุรีใกล้เวสเกตแต่ว่าวิวทิวทัศน์นี่มันอยู่ต่างจังหวัดทุกคน
Rain keeps on falling, but I can't feel it crawling down my skin. Numb to the world outside, I let the water fill me from within. You used to walk beside me, I used to be another man.
เที่ยงแดดเปรี้ยงๆครับผมตอนนี้เข้าสู่ปากช่องประตูสู่อีสานที่จังหวัดนครราชสีมานะฮะยังอยู่ห่างปลายทางอีก530 โล ยาวไปยาวไปทุกคนแดดร้อนๆเราก็จะลุย
Lit up the sky tonight, let's set the world alight, fill up this desperate show. Oh, with your Glow. I'm at my all-time low. Oh, won't you take me home tonight?
โคตรเมื่อยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเขตอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะ ก็ อยู่ห่างเป้าหมายอีกประมาณสัก300 โลทุกคนโคตรเมื่อยละใกล้จะ5 โมงเย็นฮะ เดี๋ยวน่าจะ หาปั๊มหาเซเว่นข้างหน้านะฮะ แวะเติมความกระชุ่มกระชวยให้ร่างกายซะหน่อยฮะ ออกไปหาเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่น แป๊บหนึ่งทุกคน แล้วเดี๋ยวไว้ค่อยไปกันต่อ โอ้ยเครื่องดื่มเติมพลังกันสักหน่อย ได้มาแล้วฮะกาแฟกระป๋องเย็นเจี๊ยบทุกคนเจอจุดจำหน่ายสินค้าของอาซากิด้วยนะฮะจำหน่ายอุปกรณ์ไอทีหลากหลายอย่างเลยนะฮะที่จำเป็นต่อชีวิตประจำวันนะไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จนะครับหูฟังไร้สาย power bank นะแล้วที่สำคัญนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นนะฮะที่ซื้อจาก 7-Eleven เนี่ยฮะซื้อปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลยทันทีนะฮะรับประกันคุณภาพด้วยครับผมบอลเนี่ยมีอยู่หลากหลายชิ้นเลย เดี๋ยวเราใช้หูฟังบลูทูธนะฟังเพลงเพลินๆในระหว่างการเดินทางแต่ตอนนี้ขอไปเติมพลังก่อน มานั่งพักฮะไม่ใช่แค่ซดกาแฟนะทุกคนมันง่วงฮะเอาหูฟังบลูทูธของอาซากินะฮะเดี๋ยวมาเชื่อมต่อนะครับแล้วก็จะได้มีเพลงฟังเพลินๆนะในระหว่างเดินทางครับผม เรียบร้อยทุกคนได้เพลงฟังเพราะๆนะฮะยุค 90 นะครับเราชอบอะไรแล้วก็ชอบกันยาวๆนะฮะเหมือนกับแบรนด์ของอาซากินะที่ใช้ต่อเนื่องมา 2 ปีแล้วฮะอย่างหูฟังบลูทูธรุ่นนี้นะฮะบอลใช้มาสักระยะหนึ่งแล้ว ทุกคนบอกได้เลยว่าเสียงดีเบสหนักนะที่สำคัญนะครับเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยคือไวมากนะฮะเวอร์ชัน 6.0 กันเลยทีเดียวนะฮะที่สำคัญนะฮะฟังต่อเนื่องได้ถึง 6 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับและสามารถเอามาชาร์จต่อในกล่องได้อีก 2-3 รอบ แล้วก็เป็นแบบชาร์จไร้สายด้วยนะดีไซน์ของเขาก็เล็กกระทัดรัดพกพาง่ายพกพาสะดวกแล้วก็สวยงาม มีหน้าจอบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วยนะครับที่สำคัญเนี่ยฮะเสียงสามารถไปปรับเพิ่มเติมได้ด้วยนะฮะในแอปของ Asaki Sound Plus ไม่ว่าจะปรับแบบให้ feel คลาสสิกนะครับ feel เบสนะฮะสามารถปรับได้หลากหลายเลยนะครับในแอปพลิเคชันของ Asaki นะครับแล้วที่สำคัญที่ผมชอบมากๆนะกับแบรนด์ของ Asaki เนี่ยทุกชิ้นเขารับประกันให้ถึง 1 ปีกันเลยทีเดียวนะ อย่างตัวนี้นะครับทันทีที่เราซื้อในเซเว่นนะก็สามารถใช้งานได้ไม่ต้องไปเสียเวลาให้แบตเต็มแล้วรอชาร์จนะครับใช้ได้ทันทีเลยฮะตอนนี้ได้เพลงเพราะๆนะครับไปฟังในระหว่างการขับขี่แล้วไปกันต่อฮะระยะทางปลายทางนะครับเหลืออีก 230 กิโลเมตรได้ทั้งกาแฟเพิ่มความดีดแล้วก็มีหูฟังไร้สายของอาซากิให้ได้ฟังเพลงเพราะๆในระหว่างการเดินทางครับผม ไปกันต่อครับผมตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วฮะเอาเป็นว่าไม่รู้จะถึงกี่ทุ่มนะแต่ยังไงก็ต้องถึงฮะระยะทางเหลืออีก 230 กิโลครับแต่ว่าไม่กังวลใจอยู่แล้วนะไม่ง่วงแน่นอนนะจัดไปทั้งกาแฟนะครับแล้วก็ยังมีได้ฟังเพลงมันๆยุค 90 Body Slam นะ Body Slam ให้เป็นสีชมพู <laughs> เอาไปกันดีกว่า 230 โลลุยครับผม
I've had enough, enough, yeah, I've had enough. Say you've had enough.
We wanted love, love, but close is not enough. Say you've had enough. Yeah, I gave you time and you really tried, but you're sick and tired, baby, so am I. I've had enough, no.
โอ้ยเมื่อย 4 ทุ่มครึ่งถึงแล้วจ้านครพนม
And I wasn't as critical as I am now.
และนี่เลยครับที่บอลจะมาขอพรนะฮะวัดที่ 7 อยู่ข้างหน้าเราแล้วครับทุกคนอึ๊บไอ้ยา นี่เลยทุกคน ด้านหลังบอลฮะ วัดพระธาตุพนมนั่นเองนะฮะเจดีย์เก่าแก่โบราณนะฮะอายุกว่าพันปีนะครับผม เดี๋ยวยังไงตอนนี้วัดปิดแล้วนะฮะเราไม่สามารถขอพรได้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ โคตรหนาวเลยทุกคน 4 ทุ่ม 37นะฮะออกจากบ้านมาตอน 9 โมงเช้าใช้ระยะเวลาเดินทาง13 ชั่วโมงครึ่ง นะฮะจริงๆช้ากว่าปกติด้วยซ้ำนะเริ่มแก่แล้วฮะขี่ไปพักไปนะคุยกับแฟนบ้างคุยกับหิวใจนะ อ่ะ ตามนี้แล้วกันทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวบอลขอไปหาโรงแรมที่พักนอนแถวนี้ฮะคืนนี้ขอนอนสบายๆหน่อยแล้วกันฮะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราเอาสติกเกอร์นะที่อยู่ในลังเนี่ยฮะมาขอพรกับองค์พระธาตุพนมแล้วก็ให้พระท่านนะครับ ให้พรด้วยนะแล้วก็ยังมีที่เที่ยวที่ unseen นะครับอยู่ แม่น้ำโขงนะครับบอกได้เลยว่า unseen มากจะ unseen ขนาดไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไว้รอดูกันส่วนคืนนี้ไม่ไหวแล้วฮะโคตรเมื่อยนะ อายุเยอะแล้วเริ่มเมื่อยเข่าเมื่อยหลังเมื่อยตูดมากกว่าเมื่อก่อนแล้วนี่ก็จะ45แล้วนะอีกสัก2 เดือนฮะอ่ะตามนี้ตามนั้นแล้วกันฮะ Good night ราตรีสวัสดิ์ฮะเจอกันอีกทีเช้ามาไหว้องค์พระธาตุพนมนะฮะองค์พระธาตุแห่งภาคอีสานนะครับอันเป็นที่รวมใจศรัทธานะครับของพี่น้องชาวอีสาน Good night ราตรีสวัสดิ์ครับผม ก็ สวัสดีเช้าวันใหม่นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปขอพรให้สติกเกอร์กันครับหลับสบายมากนะทุกคนเมื่อคืนความที่ว่าแบบเพลียไง เดินทางมาทั้งวันนะฮะตอนนี้ก็ 9:30 แล้วทุกคนจริงๆตื่นก็สักพักใหญ่แล้วแล้วก็หลับต่อ อ่ะไปฮะพระธาตุพนมก็อยู่ใกล้ๆนี่เอง ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าองค์พระธาตุพนมเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเนี่ยครับทุกคนแดดกำลังดีเป็นใจนะเดี๋ยวเอาสติกเกอร์นะครับผมไปขอพรกับองค์พระธาตุนะแล้วก็ขอพรกับพระนะครับน่าจะมีพระแหละฮะอยู่ด้านในให้เราได้ขอพรนะ ซึ่งองค์พระธาตุพนมนะฮะสาเหตุที่บอลเลือกวัดแห่งนี้นะครับเป็นวัดที่ 7 ในการขอพรเพราะว่าตามตำนานที่เล่าขานกันนะฮะถือว่าเป็นองค์พระธาตุที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเพราะตามตำนานเนี่ยฮะหลังจากพระพุทธเจ้านะครับเสด็จดับขันปรินิพพานนะครับหลังจากนั้น 8 ปีนะฮะพระกัสสปะนะฮะอัครสาวกนะครับมาที่นี่นะฮะพร้อมกับพระอรหันต์อีก500 รูป เพื่อนำอัฐิธาตุนะครับที่เป็นส่วนของหน้าอกนะฮะแล้วก็มาสร้างพระธาตุแห่งนี้นะหลังจากพระพุทธเจ้าดับขันปรินิพพานแค่8 ปีเท่านั้นนะอันนี้ก็คือตามตำนานถือว่าเก่าแก่มากแต่ตามหลักฐานทางโบราณคดีนะฮะองค์พระธาตุพนมเนี่ยครับมีอายุเก่าแก่ราวๆ 1,400 ปีกันเลยทีเดียวนะซึ่งในปี 2518 นะครับองค์พระธาตุนะครับองค์เดิมได้พังทลายลงมาแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็คือองค์พระธาตุไม่ได้พังทลายทับโบสถ์หรือทับผู้คนเลยฮะไม่มีใครเสียชีวิตหรือสูญเสียใดๆทั้งนั้นนะแล้วก็อิฐเก่านะครับซากเก่าขององค์พระธาตุองค์เก่าก็ถูกนำไปวางไว้ตรงใจกลางสระใกล้ๆนี่เองฮะแล้วก็สร้างสถูปครอบนะครับเรียกได้ว่ามีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเลยทีเดียวและองค์พระธาตุเนี่ยครับมีความสูงถึง 53 เมตร และบรรจุทองคำนะฮะนี่แหละครับเป็นความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เรื่องราวขององค์พระธาตุพนมนะฮะว่าแล้วเดี๋ยวเอาสติกเกอร์นะครับไปขอพรกันครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในฮะ ทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาด้านในแล้วนะฮะเดี๋ยวเอาสติกเกอร์นะครับไปขอพรนะครับต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแล้วก็ต่อองค์พระธาตุพนมนะฮะที่อยู่ด้านหลังนะครับซึ่งองค์สูงใหญ่นะฮะฐานก็ใหญ่โตนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราขอพรตรงนี้ด้วยฮะก็มีองค์พระพุทธรูปด้วยนะครับด้านหลังก็เป็นองค์พระธาตุพนม นะครับลวดลายวิจิตรงดงามมากครับ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดและต่อองค์พระธาตุพนมได้ดลดาลประทานพรให้ผู้ที่ได้รับสติกเกอร์ของข้าพเจ้าได้มีการขับขี่บนท้องถนนอย่างปลอดภัยมีสติและเดินทางกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนำประสบการณ์ดีๆที่ได้จากการเดินทางไปบอกเล่าต่อครอบครัวและคนที่รักด้วยเถิดสาธุ เดี๋ยวไปขอพรกับพระภิกษุกันต่อครับผมให้พระท่านให้พรฮะ หลวงพ่อขออนุญาตนะครับ <laughs> พอดีผมเป็นยูทูบเบอร์ครับแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ที่ขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวทั่วประเทศครับผมองค์พระธาตุพนมผมก็มาหลายครั้งแล้วทีนี้ผมอยากทำสติกเกอร์แจก FC แต่ว่าแจกแบบไม่ได้คิดตังค์นะฮะอันนี้คือแจกฟรีผมก็เลยทำเป็นรุ่นขับขี่ปลอดภัยมาครับแล้วก็ ผมตะเวนขอพรวัดนี่มา กล่าวว่า9วัดถ้าครบแล้วเนี่ยผมจะแจกแต่ว่าก็คือแบบไม่ได้ขายนะฮะแจกอย่างเดียวแบบเหมือนกับว่าเป็นกิมมิคเล็กๆให้เขาได้ระลึกถึงความสติไม่ได้ปลุกเสกแต่อย่างใดครับผมก็จะไปขอพรกับวัด9แห่งทุกภาคเลยแล้วก็ทางภาคอีสานผมก็มาวัดพระธาตุพนมเป็นวัดที่ 7 แล้วครับทีนี้ก็คือเหมือนกับว่ามาอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อองค์พระธาตุแล้วก็อยากจะให้พระภิกษุที่เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอะไรเนี่ยครับช่วยให้พรพรมน้ำมนต์แล้วก็ขอแบบขับขี่ปลอดภัยนะโยมอะไรก็ได้ครับผมขอให้แบบอยากให้แบบเหมือนเป็นสัญลักษณ์ให้ทุกคนที่ได้รับไปแบบมีสติครับหลวงพ่อ
สาธุสาธุสาธุ ข้าแต่องค์พระธาตุพนมขอดลบันดาล อวดอ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยองค์พระธาตุพนมบรมจงพันสามเล็จสิสมัตถุสิสมัตถุสิสมัตถุทุกประการเถิด
เรียบร้อยครับผมได้พรนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่ปลุกเสกนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะครับเพื่อเตือนใจนะครับขับขี่บนท้องถนนให้ได้ระลึกถึงสตินะครับคิดอะไรเพลินๆก็กลับมาอยู่ในสตินะครับมีสมาธินะครับอยู่บนถนนจะได้แบบ ดูรถนะครับดูคนดูหมาดูหินดูหลุมดีๆแต่ตอนนี้เหงื่อโชกเลยไม่ไหวแล้วทุกคนไปหาที่นั่งพักก่อนเดี๋ยวว่ากัน ชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วทุกคนแบตตอนนี้เหลือ 66% นะเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกลับบ้านกันอีกยาวๆนะฮะ700 โลนะครับอ๋อแล้วเดี๋ยวจะพาแวะไปที่ท่องเที่ยวสวยๆ unseen อย่างที่บอกไปครับดังนั้นแบตโทรศัพท์นะจะต้องมีพร้อมตลอดเวลาในการดูข้อมูลดู GPS นะซึ่งบอลไว้วางใจ power bank ของอาซากินะอยู่กับแบรนด์อาซากิเนี่ยฮะ2 ปีกว่าแล้วครับผมมั่นใจไว้วางใจได้เลยโดยเฉพาะ power bank รุ่นนี้นะเป็นรุ่น 10,000 มิลลิแอมนะครับที่มาพร้อมกับสายชาร์จให้ด้วยกันถึง4สายทั้งชาร์จเข้าและชาร์จออกสะดวกมากๆฮะไม่ต้องเปลืองเงินไปซื้อสายชาร์จนะครับที่สำคัญอย่างที่บอกไปซื้อในเซเว่นนะซื้อปุ๊บชาร์จได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องเสียเวลาชาร์จดีไซน์ก็สวยงามนะครับมีหน้าจอบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วยที่สำคัญพกพาง่ายพกพาสะดวกน้ำหนักเบาสายเดินทาง backpacker พกติดตัวไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนหรือเดินทางไปไหนลืม power bank ไว้ก็แวะเลี้ยวเข้าไปที่ 7-Eleven ได้เลยนะมีขายในทุกสาขากับร้านค้าสะดวกซื้อชั้นนำที่สำคัญอาซากินะครับรับประกันให้อีก1ปีโดยเฉพาะ power bank ตัวนี้ที่มีมาตรฐานมอก.ด้วยนะครับทั้งตัวแบตเตอรี่ด้านในแล้วก็ตัว power bank ด้านนอกด้วยเหตุนี้แหละครับอาซากิจึงได้เป็นแบรนด์ที่ได้รับความไว้วางใจนะครับในกลุ่มสินค้า gadget นะครับสำหรับผู้บริโภคนะครับมากที่สุดในปี 2025 นะครับจนได้รับรางวัลการันตีจากแบรนด์เอดกันเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึงนะครับชาร์จแบตโทรศัพท์อีกนิดนึงโทรหาหวานใจแล้วเดี๋ยวพาไปกินอาหารอร่อยท่ามกลางวิวแม่น้ำโขงกับเกาะที่ unseen ครับผม เสร็จธุระแล้วทุกคนพักกันพอสมควรแล้วเอาสติกเกอร์เก็บนะฮะแล้วก็เดี๋ยว ไปกินมื้อเที่ยงกันทุกคนครับบรรยากาศริมแม่น้ำโขงฟินๆเลย ก็จุดที่ไปนะฮะก็จะไปทานบนเกาะนะทุกคน ซึ่งเราจะต้องลุ้นกันดูนะฮะว่าน้ำจะท่วมเกาะหรือเปล่านะฮะมาไม่ได้ตลอดทั้งปีนะครับผมแต่ว่าอยู่ไม่ไกลฮะห่างจากองค์พระธาตุนครพนมเนี่ยแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม ถึงลานจอดรถแล้วจ้า ทุกคนนี่ฮะบอลยังไม่เคยมานะเคยขี่เว็บนะฮะเลาะริมโขงรอบประเทศไทยนะฮะตรงนครพนมก็มาหลายครั้งแต่เพิ่งรู้จักฮะทุกคนกับเกาะที่อยู่ตรงกลางอันนั้นเป็น1ใน4เกาะของประเทศไทยนะฮะในแม่น้ำโขงที่ได้อยู่ในเขตราชอาณาจักรไทยนะเพราะว่ามีสนธิสัญญาตั้งแต่สมัยฝรั่งเศสนู่นนะฮะว่าเกาะทุกเกาะที่อยู่กลางแม่น้ำโขงนะฮะจะต้องเป็นของฝั่งลาวแต่ก็มีไม่กี่เกาะนะฮะยามน้ำลดนะครับมันก็เห็นเป็นพื้นดินตรงนี้นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทยแล้วก็มีชาวบ้านนะครับเอาไปทำร้านอาหารนะฮะอยู่กลางเกาะที่เราจะเห็นนะฮะเป็นกระต๊อบแล้วก็มีเรือจอดตรงนี้นะฮะให้ได้นั่งเรือข้ามไปแต่ว่าค่าบริการอะไรยังไงเราไม่รู้เดี๋ยวเราถามน้องแถวนี้ดีกว่าสวัสดีครับว่าจะนั่งเรือไปกินข้าวนี่คือนั่งเรือจากท่านี้เหรอ
ใช่ครับ
ค่าเรือเท่าไหร่ครับขออนุญาตถ่ายนะ
ครับ
ค่าเรือเท่าไหร่ฮะ
ฟรีครับ
อ๋อเข้าเรือฟรีเหรอ
ครับ
เอาแล้วจ่ายตังค์กันยังไงอ่ะ
จอดรถฟรีนั่งเรือฟรีครับ
อ๋อฮะ
เพียงแค่เราไปสั่งกับข้าวหาทางร้าน เรือของร้านใครร้านมันคือเรือ
อ๋อ
ของร้านเราก็เป็นบริการของร้านเรา
เอาง่ายๆว่าพี่อ่ะมีร้านอาหารอยู่ตรงนั้น
ใช่
ก็ตามนั้นแหละครับทุกคนเขาอ่ะมีร้านอาหารตรงนั้นฉะนั้นก็คือรับส่งฟรีไอเราก็สงสัยนะว่านึกว่ามันจะต้องมีแบบเรือรับจ้างอะไรตรงนี้หรือเปล่าอ่ะงั้นตามนั้นแล้วเดี๋ยวสั่งตรงนี้เลยไหมหรือว่าไปสั่งตรงนู้น
ไปสั่งตรงนู้นเลยครับ
ได้งั้นเดี๋ยวผมนั่งเรือตรงนี้เลยนะ
ใช่ครับครับผม
ทุกคนไปฮะไปกินข้าวบรรยากาศดีๆกลางแม่น้ำโขงกันเลยทีเดียวไปฮะทุกคน Let's go ฮะลุยสู่ใจกลางเกาะท่ามกลางแม่น้ำโขงที่หาดแฮ วู้ฮู้ น้ำน่าเล่นมากบางช่วงของแม่น้ำโขงนะฮะหายากนะครับที่จะน้ำใสแบบนี้นะส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำตาลโอเคฮึบ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้โหนี่ถ้ามีเวลานะน่ามากางเต็นท์น้องๆมากางเต็นท์บนนี้ได้ไหมจ่ายตังค์ ได้นะโอ้โหแจ๋วเลยเนี่ยทุกคนน้ำก็มีให้เล่นนะฮะแล้วก็กางเต็นท์ได้ด้วยเดี๋ยวอาจจะต้องหาโอกาสนะมากางเต็นท์ที่นี่สักคืนแล้วดูดิบรรยากาศดีเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ไปหาของกินอร่อยๆนะฮะนี่ครับร้านธงฟ้าราคาประหยัด <laughs> นี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะ แม่ค้า
ค่ะ
เอาทำให้ผมสัก3อย่างก็ได้นะมีส้มตำนะแล้วก็อีกสักอย่างยำแล้วก็ตรงแม่น้ำโขงมันต้องกินปลาเนาะ
ค่ะค่ะ
งั้นเอาปลาทอดอะไรก็ได้ให้ผมสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขอเดินชมพื้นที่ก่อน
ค่ะ
ครับขอบคุณนะฮะทุกคนในระหว่างนี้ก็พามาชมนะฮะอย่างที่เห็นครับก็จะมีธงแดงนะครับธงชมพูแล้วเราก็มาอยู่ในโซนธงฟ้านะครับราคาประหยัดหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันแต่ว่าทั้งนี้นะฮะก็คือรวมที่จอดรถนะครับรวมค่าเรือซึ่งจริงๆอ่ะเขาไม่ได้คิดตังค์เขาก็คิดแค่ค่าอาหาร นะครับเดี๋ยวมาดูราคาอาหารกันแต่ก็ถือว่าอุดหนุนชาวบ้านอุดหนุนชุมชนฮะทุกคนซึ่งบรรยากาศตรงนี้ก็คือดีมากนะฮะหลายคนน่าจะไม่รู้จักก็เลยอยากจะพามาให้รู้จักเพราะว่าไม่ใช่ทั้งปีที่จะสามารถมาใช้บริการนี้ได้โดยเฉพาะหน้าฝนนะน้ำจะท่วมสูงเมื่อกี้คุยกับน้องที่ขับเรือฮะบางช่วงเนี้ยสูงถึงตีนสะพานฝั่งนู้นนะฉะนั้นตรงนี้อาจจะจมผมก็ถามว่าเฮ้ยถ้าจมเนี่ยไอ้พวกศาลาพวกนี้อย่างนี้ก็ต้องจมต้องบูรณะตลอดจะเอากำไรอะไรมาจากไหนเขาบอกเปล่าเขาก่อนน้ำจะมานะครับเขาจะรื้อนะครับหลังคารื้อไม้รื้อทุกอย่างนะฮะแล้วก็เอาไปไว้บนบกเพราะว่าน้ำมันลงนะครับเปิดบริการได้ก็จะเอามาวางไว้เหมือนเดิมเนาะเนี่ยฮะความอุตสาหะของชาวบ้านนะครับเพื่อที่จะได้มีอาชีพทำกินกันก็แวะมาอุดหนุนนะอยู่ใกล้ๆกับองค์พระธาตุพนมซึ่งเราจะลุยน้ำไปหน่อยนึงก็ได้นะฮะไปนั่งท่ามกลางศาลานะฮะที่ลอยอยู่บนน้ำก็ได้แต่เดี๋ยวบอลนั่งกันตรงศาลาตรงริมนี้ดีกว่าไม่อยากเปียกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปกันต่ออ่ะประมาณนี้ฮะเดี๋ยวรออาหารมาแล้วก็ทานข้าวจากนั้นจะได้ไปกันต่อ หลังจากชมวิวนะฮะเดินชมรอบๆนะครับบรรยากาศนะสวยงามมากนะครับก็มีเรือชาวบ้านนะฮะทำประมงนะครับผมและแน่นอนฮะมาแม่น้ำโขงก็ต้องกินปลานะครับอันนี้ปลาอะไรไม่รู้เมื่อกี้จำชื่อไม่ได้แล้วปลาอะไรแล้วครับนี่ ปลาเนื้ออ่อนนะปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมฮะทุกคนเยอะมากฮะแล้วดูน่ากินมากนะทอดมาสดๆร้อนๆเลยฮะแล้วก็นี่ครับ เราอยู่ใกล้แม่น้ำโขงแต่เราก็มีซีฟู้ดนะฮะยำรวมมิตรซีฟู้ดกุ้งตัวใหญ่ๆหมึกตัวบักเป้งนะฮะหมูยออีกเบลเลอร์เลยถ้วยเบลเลอร์เลยทุกคนแล้วก็ส้มตำนะฮะชามพูนๆแบบนี้แหละครับผมอันนี้ปลาก็มีน้ำจิ้มมาให้หมดนี่ฮะทุกคนรวมน้ำขวดใหญ่น้ำแข็งถังเบลเลอร์นะจริงๆกินกันได้3คนนะก็ไม่หมด450 บาทซึ่งฟรีค่าเรือนะครับฟรีค่าที่จอดรถนะครับแวะมาอุดหนุนชาวบ้านอุดหนุนชุมชนได้นะแต่ตอนนี้เราไม่ไหวแล้วฮะเราอุดหนุนแล้วเราก็มากินกันต่อฮะหิวเติมพลังกันจุกๆฮะกับวิวสวยๆแล้วเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านกันยาวๆครับผม มันร้อนๆทุกคน นิ่มอร่อยตำปูปลาร้าแซ่บๆจ้า ยำรวมมิตรทุกคนกุ้งตัวบักเป้ง สุดยอด อ่ะเว็บให้ติ๊บ โตขึ้นขี่มอไซค์อย่าซิ่งเยอะนะ เดี๋ยวอันตราย <laughs> นี่ลูกค้าล็อตใหม่เอาถ่ายติดไหมน้องพี่ขออนุญาตเอาไปลงด้วยนะ <laughs> ไม่เป็นไรเห็นหลังไม่เห็นหน้าเห็นหลังไม่เห็นหน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวไว้รอดูนะผลงานในช่องบอลพาเที่ยว <laughs> น้องสาวก็มาให้คอนเทนต์เราก่อนกับทุกคนเตรียมตัวนะจากนี้กลับนนทบุรีเมื่อกี้เช็ค GPS แล้วนะระยะทางทั้งหมด สวัสดีครับ <laughs> ระยะทางทั้งหมด679 กิโลตีว่า700นั่นแหละแล้วตอนนี้เนี่ยฮะบ่าย 2:03 นาทีโอ้โหขนาดเมื่อวานออกมาตอน3 โมงเช้า9 โมงนะครับ9 โมงยังถึงเสียแบบ5 ทุ่มกว่าเลยทุกคน อ่ะวันนี้ผมว่ามีติดตี 1ตี 2ตี 3ตี 4อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า จะถึงตีเท่าไหร่ ไปแล้วนะครับ
ผมเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณมากครับผม อ่ะไป ลุย
My best friend is a machine gun.
1 ทุ่มเข้าสู่ถนนมิตรภาพที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับผม ไปกันต่อฮะอีก 320 โล มีลุ้นจะถึงก่อนเที่ยงคืนทุกคน ลุย
John Dillinger took it for a ride. Run, baby, run, I got my Tommy gun. Run, baby, run, I got my Tommy gun. Run, baby, run, I got my Tommy gun. 700 rounds of
แล้วจ้าบางบัวทองนนทบุรี ร่ำรวยร่ำรวย ร่ำรวยพ่อเองลูก คันหัวทุกคน ใส่หมวกกันน็อกมาตลอดทางนะฮะก็ ตอนนี้เที่ยงคืน 28 นะฮะ เราออกเดินทางจาก นครพนมมา ราวๆบ่าย 2กว่าก็ตีไปถ้วนๆแล้วกันทุกคน10 ชั่วโมงนะขี่มาแบบ แทบไม่ได้พักเลยนะฮะแต่ก็ขับขี่มาอย่างมีสตินะฮะก็ดูซ้ายดูขวาก่อนจะแซงทุกครั้งนะครับแล้วก็หลักๆก็คือหวดมายาวๆแทบไม่ได้พักเลยฮะโคตรเมื่อยตูดเลยครับก็เติมแค่น้ำมันนะฮะแวะกินข้าวไปนิดนึงก็ประมาณนี้แหละฮะการเดินทางนะครับก็ได้ไปขอพรให้กับสติกเกอร์ด้วยนะฮะแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยนะครับได้ออกไปเห็นโลกกว้างด้วยนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องกลับมาถึงบ้านให้ปลอดภัยก็มีครอบครัวที่เรารักรอเราอยู่นะฮะตรงนี้ก็อยากให้ทุกคนกลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยเช่นกันนะฮะก็เลยขออธิษฐานจิตผ่านสติกเกอร์ตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว7วัดนะฮะเดี๋ยวมารอดูนะครับวัดที่8แล้วก็วัดที่9จะเป็นวัดไหนนะฮะเร็วๆนี้แน่นอนนะครับขอพรเสร็จก็เจอบอลนะครับทักทายได้นะครับเดี๋ยวจะแจกสติกเกอร์ให้ไปเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็มารับได้ที่ร้านไรเดอร์89นะฮะทั้ง7สาขาเพราะว่ากว่าจะเจอก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะไว้ไม่ลุยกันใหม่คลิปหน้านะครับผมท้ายที่สุดก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรวมทั้งอุปกรณ์ไอทีของอาซากิไม่ว่าเป็นหูฟัง power bank สายชาร์จนะครับหลากหลายอย่างมากใน 7-Eleven นะฮะไว้มาลุยกันใหม่คลิปหน้านะครับออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่นะหาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิตไม่ไหวแล้วโคตรเมื่อยตูดเลยขอไปนอนก่อนครับผมบ๊ายบาย